ตอนแอบแม่กิน3 ทุ่มเลยนะคะทุกคน หายว่าดีอะเตรียมน้ำแน่โคตร สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Panjika Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องของน้องชายนะคะ ก็คือน้องชายอยากกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะจ๊ะทุกคนเผ็ดธรรมดาก็คือแบบแพ็กเกจสีดำนะอย่างละหนึ่งหนึ่งนะคะเป็น2ห่อแล้วก็คือน้องก็คือแบบทำให้หมดแล้วก็คือแบบจนเส้นแบบเหนียวกว่าจะได้เปิดกล้องกว่าจะได้อะไรนะจ๊ะอยากดูหน้าน้องชายไหมคะอ๋อไม่อยากดูใช่ไหมคะเดี๋ยวมาเปิดใส่เลยดีกว่า เพราะว่ามันเหนียวแล้วอะเปิดว่าได้ ฟรึบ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  ก็คือไม่ได้ทำแบบการทำอะไรให้ดูเลย เพราะว่าน้องแบบเตรียมให้หมดเลย เราหิว เหนียวเบิร์ดเลย ต้องทำยังไงอ่ะเอิร์ธทำให้หน่อย หลอดวันนี้เคปเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะคะ ก็เคยกินไปแล้วแหละ แต่ว่าน้องอยากกินก็เลยแบบอยากมาทำคลิปด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้ว ตอนแอบแม่กิน3 ทุ่มเลยนะคะทุกคน เฮ้ย เตรียมน้ำมาให้ด้วยวะ ก็ไม่ได้แย่ เตรียมน้ำแน่โคตร กินบอเบิร์ดอะ ทุกคนกินยังไงไม่ให้เผ็ดอ่ะ เอาขนมมาเอาขนมมา ไอติมก็ได้ คิดว่าแพนกินหมดไหมคะทุกคน ขออนุญาต ปกติเป็นคนไม่ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วไง จะไม่ทำคลิปอะไรแบบนี้อีกแล้ว
A little bit.
สู้ๆ หายว่าดีอะร้องไห้เลย ทุกคน ใกล้หมดแล้ว เมื่อกี้น้องไม่อัดให้เลย ทุกคนคือแบบเมื่อกี้เราอัดวิดีโอไปใช่ไหมก็คือประมาณ10ถึง15 นาที แล้วก็น้องก็เด้งออกไปเลย สิ่งที่ทำมาเมื่อกี้ที่พยายามกินเมื่อกี้ก็คือแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ขอขนมค่ะ